นกจามใช้ยาอะไรหายครับ ใช้ยาแก้จามนี่แหละ แต่ทีนี้ว่าเนี่ยไอไอยาแก้จามเนี่ยบางทีแต่ละตัวเนี่ยมันรักษาได้ไม่ตรงกับตัวนก ยานะแต่ละแต่ละ แต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะรักษาไม่ตรงกับนกเราก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องสัก สองเอ้ยไม่ใช่สักหนึ่งอาทิตย์ นะไม่เกินสิบวันเนี่ยถ้านกเราไม่หายนะต้องเปลี่ยนยา เปลี่ยนยาไปเลยครับไม่ต้องเสียดายยาเอ๊ะยามันไม่หมดเสียดายให้มันกินไปก่อน ถ้ามันไม่หมดแล้วมันยังกินอยู่แล้วมันไม่หายเดี๋ยวนกมันจะกลายเป็นนกจามเรื้อรัง จามเรื้อรัง พอจามเรื้อรังเนี่ย อะไรอะไรที่เกิดขึ้นรู้ไหม มันจะหายยาก อืมหายยากครับดังนั้นเนี่ยพอสักสิบวันไม่หายเปลี่ยนยาเลยครับแล้วยาที่เราให้มันกินไม่หายเนี่ย เอาเก็บไว้ให้ตัวอื่นกินได้ เพราะไม่แน่ตัวอื่นกินยาที่ ที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะหายก็ได้เหมือนคนน่ะ เวลาเราใช้ยาตัวหนึ่งรักษาเราเนี่ยเราไม่ตรงกับเรานะมันก็เราก็ไม่หายจาก ไข้ไม่หายจากหวัด เราก็ไปหาซื้อยาตัวอื่นมากิน มันอาจตัวนั้นน่ะที่ซื้อมาใหม่อาจจะตรงกับเราก็ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนยาไป